โอปิงขึ้น
ฮัลโหล
กำเติร์ดปาร์ตี้มาแล้ว เฮ้ย อือหือ
อะไรอ่ะ ไอ้หนุนไปเร็วเร็วอ่ะ
อืมไม่ไม่ค่อยฟาร์ม
วันนี้หนุนมันเร็วอ่ะ แล้วในนี้มันไม่มีของแล้วเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียมามา
มัน
มันอยู่บ้านนี้ใช่ป่ะบ้านตรงกูอยู่ใช่ป่ะ
ไม่รู้ มันชุบเหรอ
โอแท็ก
ก็แตก
แตก ยัง
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ข้างบนข้างบนข้างบนไอ้ตรงบ้านบ้านบ้านเกาหลีอ่ะ บ้านกูบ้านกู
โลมากตองกูยิงเป็นโลมาก
โลเหรอวะ
โลดิ
ว่านั่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้า
เอ้าอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยเดินไม่ได้
เฮ้ย ตีใหม่มาก็อยู่ไหนวะ
เดินไม่ได้
เอ้ยก็เงียบไว้เงียบไว้
กูเงียบอยู่สัส
ไม่รู้มันไม่รู้
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
กูยิงเสร็จเดี๋ยวไปช่วย
ตีใหม่มาแล้วระวัง
ตายตายตาย อีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
ไอ้สัส
มาสอง
เฮ้ยประตูมิติประตูมิติ
ผมไม่ตีห่าเลยวะ
ประตูมิติใครไม่รู้ไปแล้ว
ผมไม่ใช่ของผมก้อน
ฮัลโหล มันอ้อมหลังแล้วตอง มากูสู้ไม่ได้กูไม่มีอะไรเลย เฮ้ย มันลงไป ช่วยหน่อย โน้นไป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 
เฮียไม่ทันละ
ไม่ต้องห่วงโน้นกูคิดถึงมึง เออ เวลาหมดแล้วกู
ตองช่วยกูด้วยช่วยพวกเราด้วย มัน finish กูมัน finish กู
พี่นี่ พี่นี่ทำไมวะ เพื่ออะไรวะไม่เข้าใจ
วิ่งไปหาแล้ววิ่งไปหาแล้ววิ่งไปหาแล้ว อยู่หน้ากล่องนะก้อนอยู่หน้ากล่องนะก้อน
ไอ้เหี้ยเอา
อ๋ออีกตัวด้านหลังด้านหลังด้านหลังเปลี่ยนกล่องแล้วด้านหลัง
ไปฮิวก่อนฮิวก่อน
ไอ้เหี้ยกูขอเถอะขอสักปืนเถอะตอนเนี้ย
ไปปันเท้า ปันเท้าขึ้นไปด้านบนแล้ว
ด้านหลังด้านหลังตรงศพ ฝั่งนอกด้านนอกด้านนอกด้านนอกฝั่งซ้าย
กี่ตัว
ด้านนอกด้านนอกด้านนอก
มีแค่นี้แหละตัวสุดท้ายแล้ว ชุบหนุนก่อน
โคตรเยอะไอ้เหี้ย
ชุบหนุนก่อนชุบหนุนก่อน
กูแปดคิวเนี่ย
แปดคิวแล้วเหรอกูไม่รู้เลยไม่ได้ยิงเลย
เยอะมาก
กูเต้นกูเต้นมันมาก
เยอะโคตรโคตรไอ้เหี้ยกูยิงเยอะมาก เออเหนื่อย ไอ้เหี้ย
ชุบกูหน่อยดิ อยากเล่นด้วยจัง
ขอแบบพักใจก่อนนะท่าน
ไปฮิวก่อนฮิวก่อน
ไปพักพักชุบกูหน่อย
มี Phoenix Kit อะไรไหม
มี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 เอาเลย เอาเดี๋ยวกูชุบเลย
เออเดี๋ยวไปชุบ
กูไปเองหนุนกูไปเอง
จิ้มตัวเองเลือดเลือดเต็ม จิ้มเหมือนแรงจัง ขึ้นมาสมัยแรกๆอะไม่มีใครเล่น ซ้าย
อ๋อหาได้ปะ
กูก็ทำได้
เฮ้ย
กูไม่ใช่กูไม่ใช่โอเคกูก็ทำได้
มัน ทำสเปซทำสเปซ
สปริงก็แบบสปริงก็เหมือนกันไอ้เหี้ย
คือเมื่อกี้ไอ้ไอ้บัตรฮาวสุดท้ายอะใช่ไหมกูแม่งไม่มีอะไรเหลือแล้วกระสุนกูหมดทั้งสองกระบอกอะ
แล้วก็บอดอ่ะแล้วก็บอดบนบ้านบ้านนี้มันพังอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระสุนกูแบบหมดเกลี้ยงทั้งสองบอกเลย
ไม่ต่างกัน
ยิงให้หน่อยดิเขาก็บอดอ่ะ
ไม่มีกระสุน
ไม่มีปืนที่ทำกด
เดี๋ยวกูเล่นโวก่อน กูชอบโว น้องน่ารัก
ตอนเริ่มซีซั่นใหม่โบโคตร
เออใช่เชี่ยแม่งสวยสัตว์ไม่เป็นตะขาบไอ้เหี้ยหนุนชอบมาก
ฮะ
ใช่โบซีซั่นใหม่เป็นตะขาบ
เออ ตะขาบอะตะขาบแบบนั้น
เฮ้ย ใจ
จริงมันไม่ใช่ตะขาบเพราะว่ามันเหมือนเอเลี่ยนอะไรสักอย่างแต่เขาบอกเป็นแมลงอ่ะไม่จากตะขาบ
โว้
ฉันยังไม่รู้เลยว่าพูดถึงอะไรกันนะ
ปืนปืนซีปืนปืนแบทเทิลพาร์ท
อีเวนต์มันจะพาร์ทใหม่
อ๋อปืนใหม่อะนะที่มันละลายประตูได้อะนะ
ปืนแบทเทิลพาร์ท ไม่ใช่ปืนแบทเทิลพาร์ท
ไม่ไม่ skin skin
อ๋อ skin
เออ เหมือนเนี่ยเฮเบดิวชั่นอ่ะ
อ๋อ
มันซันน่าจะเป็นโวไง
เข้าใจละ
แล้วมันเป็นตะขาบแบบแบบยิงแล้วมันจะแบบทำขาหนุนทำขาตะขาบอะ
เออนั่นแหละ
ไม่ เวลแรกมันจะอยู่ที่มันอยู่นิ่งไม่ใช่เหรอเราต้องฆ่าเรื่อยๆถึงจะขยับ
ต้องฆ่าไง โอ้มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Run run
มันก็เอียแล้วหิวกออยู่ รู้ว่ามันมีกี่ตัว
สาม
นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
ด้านล่าง
ด้านล่างด้านล่าง
เว้ยหกสิบหกสิบ
เว้ยกูไม่มีกระสุนลูกซองเลยอ่ะ
ด้านล่างวสันต์
หนึ่งช่วยกูใช่ป่ะ เราไปช่วยต่อไปอยู่ในบ้านสบายๆ
กูกูกูรอดรอดรอด น็อกหนึ่งแล้ว
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเร็วจังอะ
ไอ้ตอนนี้ตรงนึง
นี่ตรงไหนอะ
ไอ้แอปออเทนอะ
ตรงไหนไม่รู้ว่าไปไปเถอะ เดี๋ยววิ่ง
น็อกสองน็อกสอง
แล้วกูได้ assist ได้ไงอ่ะกูไม่ได้ยิงเลยซ้ำอ่ะ
โลโลมากโลมากเกาะขาว
กูขอขอฟาร์มก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วหมด
นี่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 
โอเค สิบคิวแล้ว
โอ้แหลกแหลกโอ้โอ้แหลกแหลก
ขอเฮ้ย เสียงไอ้ก้อนเดินหน่อยไอ้ก้อนตัวปลอม
ไอ้เหี้ยแม่งที่แหลกมากยิงไม่โดนตั้งนัดเลย
ไปไป
ไม่ได้หนึ่งล้อตั้งแต่ออกมาจากบ้านนะมีกัน มีไม่หนีคิดว่า
ไม่มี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 
ในศพเฮ้ย
ตกมีจะตกอะ
กูยิงกูยิง
ไอ้หนุนไม่แบบ
ใครมีกระสุนไรบ้างกระสุนไรกูแบบเหี้ยมาก
กูเพิ่งเกิดตามนั้นนะ
กูไม่ใช้แล้วอะไรอ่ะกูใช้เฮฟวี่อะ ไอ้เหี้ยกูว่าจะเล่น Energy ซะหน่อยไม่เลือดเลยเลย
แล้วเอเนจีไปไหนก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ใช่หรอ
มันหมด กูเปลี่ยนละเป็นเฮฟวี่
กูอยากได้ลูกซองอ่ะปัญหาคือไม่มีกระสุนเลย
โอ้ลูกสองเยอะแยะกระสุนอะ
เฮ้ยกูเปลี่ยนแล้วกัน
ไหนเยอะแยะเนี่ยมึงว่าไหมกูไม่เห็นเลย
เฮ้ยเดอะชาร์จ
มึงอยู่โลกเดียวกูเนี่ยไอสัตว์ มาเล่นเอเนจีต่อ
โอ้โหของมันฟูจังวะไอ้พวกนี้เสร็จกูดิ
กูยังไงวะไอ้เหี้ย
กูไงว่าวัสันแม่งก่อขาวโดนกูละลายก่ออะไร
ไม่ไม่ หมายถึงไอ้ ออกเทนที่กูฆ่าไป
อ๋อเพื่อเพื่อมานะ
ใช่กูแบบเกาะม่วงมีแม็กเฮฟวี่ทอง มีแอนวิลดีซีเบิล
กู กูจะชาร์จไปครั้งไอ้สัตว์กระสุนลูกซองอยู่ไหน
ได้แล้วก่อนกูช่วยเอง นั่นแหละหนุน
โอ้ยเอ้ย ได้ละได้ละครบละ เว้ยวันนี้ไม่เล่นล็อกโบก็ได้วะไอ้สัตว์
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะมันจะหนีเหรอมันเป็นอันนี้เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
มันเป็นสวยอวกาศปะ
เอ้ามันก็อยู่นานแล้วนะ
<laughs> ไม่ได้ดูไอ้เหี้ย
ฮะ ไม่เคยเห็น
เออมันน่าจะอยู่นานแต่กูไม่ได้สังเกตอ่ะ
ไม่เคยเห็น เพราะเราไม่เล่นแบบนี้อ่ะ
อืมใช่ใช่
ก็อยากลองอ่ะไปลองนะ
ทำไมได้ยินเสียงตัวเองช็อตตลอดเวลา โอ้มันบวกกัน
ใช่เหรอตรงไหน
ไอ้แก๊งสัตว์อะแก๊งสัตว์อะนะ
สัตว์เชี่ยมันโหดจังอ่ะ
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมัตติมึงน็อกเอาน็อกเอาเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เชี่ยสัตว์เรสโหดเกิน จานแดง <laughs> จานแดง
เดี๋ยว
โอเค
ไอ้ดับแล้ว
เย้ แถวนี้ไม่มีคนฟาร์มเลย กูอยากได้ heavy เพิ่มว่ะ
ซีโนฟาร์มเหรอ
โอ้ยใช่ไหมครับ บริษัทเขาชอบใช้อ่ะบริษัทกูจะให้ฉีดกูไม่ฉีด
บริษัทอะไรวะ
มันก็ดีนะซีโนฟาร์ม
กูขอไปเอาแอตตาดีกว่าดีกว่าซีโน่อ่ะ
โอ้ยชนชน เหมือนเอาเลยมีอะไรบ้าง โหเปิดบ้านเลยเหรอไม่เอาไม่หนีไง
ก็นี่ไงหนีไปเอาไอ้ดับ
เชี่ย
กูขอใช้มั้งดิ
มี
ชื่อออนไลน์
เคเบิล
เฮ้ยเสาชนะได้ปะ อันเนี้ย
อย่าเอาว่ะอย่าเล่นวะเล่นเดี๋ยวเอาให้
ให้ก้อนให้ก้อนให้ก้อน
ให้กูทำไมวะไอ้เหี้ยกูมิลาดมันก็น่าจะหวังกูได้อยู่
อันนู้นอันนู้นเล่นเหรอ
บอกเลยไฟสุดท้ายมึงเจอกูเต้นแน่สัส
เคเบิลไปเล่น
ให้ก้อนเล่นก้อนน็อกได้ดีไง
กูมีเซนแนล กูเล่นมิลาดนะไอ้สัส
ไม่เอาหนุนไม่อยากเล่น
มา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 กูอยากเล่นดิ
แต่กูเล่นมิลาดอ่ะอยากให้กูเล่นมิลาดเคเบิลวะ
เคหนุน skin เท่ปะ
ไหนวะจะเห็น
ไม่เท่อะเอา skin นึงให้หน่อยดิ
อืม มามา บอกเลย skin กูอะแม่งก็ไม่ต่างกัน <laughs> เฮ้ยอะไรกูตกอะ คูณสามกูตก
ให้เดี๋ยวนะ
ได้ยินเสียงปืน ได้ยินเสียงปืน
มึงเอาคุ้ม
ได้ยินเสียงปืนตรงไฮเมเตอร์
ปืนหนุน ใช่ใช่ใช่
ฮาเวเตอร์คือตรงไหนวะ
เป่าเฮ้ยกูกูเป่าท้องไอ้สัตว์กูพร้อมทุกคน
โอ้ยเหี้ย
มาแล้วไอ้สัตว์กูอะมิลาดไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งกะ
ไปไปไหนดิ
ขึ้นนี่ไหมขึ้นนี่ไหม
แล้วไม่เป็นไอ้เหี้ยเอ้ย
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ทำไงครับแล้วไม่เป็น
เฮ้ยเจอละเจอละตีหนึ่ง น่าจะตีสอง
ไม่ต้องบินไม่ต้องบินเดี๋ยวมันเห็น
มีสองคนมันเห็นกูแล้วแหละไอ้เหี้ยโดดมานะ
ไอ้หนุ่มเนี่ย
หนุนก็เตรียมตัว headshot ตัวหนึ่งฮะใต้ตัวหนึ่งนี่กูวิ่งเลย
ยังไม่ได้บินยังไม่ได้บิน
กูแบบจับแฮก
หนุนถ้ายิงไม่โดนหรือไม่ไหวแล้วอ่ะบอกกู
ได้
ทำไมอะก้อนยิงให้
เอาไปเล่นเลยไหมเอาไปเล่นเลยไหม
แค่นี้กูยิง ไม่ไม่ไม่กูไม่เอา
ให้หนุนเล่นบ้างเดี๋ยว
กูจะเล่น เออให้หนุนเล่นอ่ะดีละ
ไปเล่นบ่อยแล้วเคเบิลแค่ยิงไม่โดนนะ
นี่ไงมันยืนแบบยืนเฝ้าเลยเว้ย
ไหนขอดูเล่นบ่อยนะถ้าสองนัดไม่โดนนี่กินมาแล้วหนุนสามนัดไม่โดนโยนทิ้ง
ไอ้ที่สี่นัดไม่โดนกูโดนเคยมาแล้วแบบแม็กหนึ่งอะ
อย่างนั้นก็โดนเดี๋ยวสี่นัด ก็ปืน
ที่มันได้เปรียบที่อยู่ข้างบน
เราก็อยู่บนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่หว่า
เรามีสี่คนไอ้เหี้ยคนเยอะกว่าเยอะ
สี่คนเลยเหรอ เช็ด
ดูดิ
อืมต่อยตูด ต่อยตูด
โอ้ยกองแตกสอง
ฮะ
โดนเหรอ
ไม่ก่อแตกสองได้ไงวะ
มันนอนมันยืนซ้อนกัน มันยืนซ้อนกัน
ไอ้เหี้ยงั้นก็ไปดิรอคุยแรก
เค ไปทำเหี้ยอะไรมันเป็นเวทไอ้สัตว์โดนล้วงดิ
ไม่กลัวไม่กลัวไป
เออมึงไปเลยกูอยู่เนี่ย
เราก็อย่างเชิงก่อนไกลไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูกูสไลด์สองคนอ่ะมึงจะไปก็ไป
กูไปคนเดียวไม่ได้ว่ะไม่งเงี้ยมานี่ไป
อยากไปก็ไปกูไม่ไปอ่ะ
ไม่ไม่ไปละคูณสามเล่นก็ได้ สี่สาม เก้าเก้าสามสามเก้าน่าจะเกือบแตกก็
จะไม่บังเลย ใครไม่เกณฑ์ลงเราอีกเหรอ
มันมันมันหลอนแล้วมันหลอนแล้วกูเห็นสองคนในหนุนมึงเห็นกี่คน
ตรงนี้ใช่ไหม เห็นสองคนเพราะมันยิงทะลุเกาะสองคน
เอ้าไอ้เหี้ย
ก็สองคนไง แปดสิบแปด
เฮ้ย มึงสไนกันหมดตรงนี้ มุมกูไม่มีมุมยิงว่ะ
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยคุณตี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่คนที่เดียวกัน
ไม่
ก็มันรูดอาร์ในนายอ่ะ
ครับ
มันแค่อยู่คนละที่เปล่า
ไม่คนละที่ก็คนละที่อ่ะสองอย่าง
ว่าคนว่าตีเดียวกันเนี่ยเฮ้ยวงเราไม่ไปไหนหรอกให้เราไปละ
เฮ้ย
ก้อนก้อนเฮ้ยเสียง
ตรงนี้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 
โอเค
นี่เรดเรด
วิเผาเหลือเหรออยากเล่นนะ แต่เดี๋ยวค่อยไปเอา
กูยิงพีคีป่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอา
พีคีอยู่บนพื้นอ่ะแข่งเกม
โอ้ห้าแก้วเฮ้ย
น็อก
โอเค
เขาว่าน็อก
จะไปจริงเหรอ
ไปนอกนอกวงนะ
ไม่ไปก็ไม่ไปโอ้อะไรวะเซ็ง
มึงเล่นเอาเทสมึงอยากไปมากมึงเล่นไม่อยากเลยไม่อยากไปเลย
อุ้ย มึงดูดิกูจิ้ม
นี่นี่ เรดเรดเรด
เออ ยิงปั๊มนะ
มีมีดด้วยมีมีดด้วย
ยิงปั๊ม damage ยิงปั๊ม damage
ด้านหลังยิงออกเทนเวท
เฮ้ยมันไปชุบเหรอ เนี่ยมันคนละตี้เว้ยเอ้ยคนตี้เดียวกันสองคนแน่เลย วิ่งไปชุบเลยไหม ดูหลานอยู่กัน เฮ้ยมีคนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไปเอาอันนี้ดีกว่า
กูงงว่าอีกทีมอยู่ไหนวะ
วงโอ้ยมันมันวอยมันวอย
กูโรเทนะ
อืม
ผ่านมากเลยเนาะ
ถึงนั้นถึงนะ
ไม่อะไม่ขึ้นเดี๋ยว มัน
ขึ้นน่ะดีหนุนจะได้ยิงได้
ทำไมมันลอยรัวจังอ่ะอ๋อมันเปิดมีนู่นอยู่ใต้นู่น ขึ้นก็ได้ว่าไอ้เหี้ย
นี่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 
อีกที่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เห็นวิธีกระสุนปะ
ไม่เห็น
บนบ้าน
หลัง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 เรา
โอ้ชิตโดนลุม มันไดมันได
ขึ้นอย่างนี้ดี
อยู่อยู่หลังนี่ได้
ก่อแตกก่อฟ้า หลังนี่
กูปาระเบิด
มีตรงนี้ตรงหนึ่งนะฝั่งนี้
มันเป็นวัดสันเหรอมันมีสายฟ้าด้วยอ่ะวัดสันใช่มันคือวัดสันเว้ย
ใช่
โอ้ใช่เฮียตีกูเอ้ย
มันมีวัดสันบัตรทางสองตัว
ระเบิดกู
วัดสัน ตัวแตก
ถ้าถ้าน็อกได้ไปเลยแต่กูไม่มีอันตีนะ
ยากอะไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้ถ้าน้องเดี๋ยวบอก
มันหนูต้องโดนหัว
ว่าหันมิวยิงบ้างนะ
กูยิงขอบโดนยาก หนีไปหน่อยดิ
มันอาจจะหาทางขึ้นมาหาเราด้วย
มันมีคนนั่งอยู่ตรงนี้เว้ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
เฮ้ยมันมาครับของ
ใครมันมาว่างทำของในเวลานี้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ตัวเดียว
สวย เอาข้างล่างเหรอ
ไปเลยเอาข้างหน้าจบๆไปเลย
ไม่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 
เอาทำไง
ก็แตกตรงนี้ก็แตก
เอาเอาที่นี้ก่อนหน่อยเอาที่นี้ก่อนที่นี้มันได้เปรียบอย่าลง
น้องท้องน้องท้องน้องท้อง
อย่าลงอย่าลง อยู่หลังนี่
โอเคโอเคโอเค
เขาแตกไอ้กอม่วงแตก
โดน
เข้าเข้านี่เข้านี่โดนระเบิดกู
ตีนี้น็อกสองตีนี้น็อกสอง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหลังให้ดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้
น็อกท้องตาย
โดนโดนไอ้ก้อนโอ้โหอยู่ข้างล่างแล้ว
กูเร็วมาก
หน่วยกูลงมาหาก้อนนะ
เดี๋ยวเลย
ไม่เห็นเจอใครแล้วอีกตัวอยู่ไหนไอ้เหี้ยมันนั่งอยู่
โอ้โหก้อนโทษที
ท้องท้องท้อง
เอาเลยเอาเลย
เอาไม่ได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้เหี้ย
มีที่มีที่นี่ไหมกูไม่มีเนี่ย
เป็นก่อนไหนเป็นก่อนไหนเป็นก่อนไหน
เอาเลยเอาเลย
กูกลัวสไนอ่ะ
โอเคไอ้มันพังละอันนี้ของมันพังละเครื่องมันอะ
โอ้ดูเลยกูดิ
หายนะหายนะ
กูว่า
ตรงนี้หาไม่เจอนะ อยู่ล่างกูล่างกูได้ยินเสียง
หนุนทนไว้ก่อน
ใช่ใช่ โอ้ไม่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 
อุ้ยตกไอ้เหี้ย
เราวิ่งไป
หนุนช่วยหน่อย
ไม่เป็นไรลงมาดีแล้วหนุนลงมาดีแล้ว หนุนทนไว้อีกสามวิถึง
ถอยอยู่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 
ถึงแล้วหนุน
เฮ้ยมันเอาตีละ
เอาติดตามด้านล่าง
มีปะ
ชาร์จนะ ชาร์จก่อนนะแป๊บนึง
มันก็นึกว่าชาร์จเข้ามัน
เขาแตก
โอ้ไม่โดนได้ไงวะ
เราฮิวก่อนสบายๆได้ไหม
เดี๋ยวผมหาขอฮิวก่อน
เอ้ยโดนสแกนแล้วไอสัตว์พวกกาก เอาแตก เว้ยมึงคิดว่ามึงสแกนได้คนเดียวไอสัตว์มาดิ
ถ้ามีพาวเลยก็ไปละ แม่งกระสุนหมด
กูเป็นทนายอะดิเห็นไหมกูสแกนได้รัวๆเลยโคตรเจ๋ง
ข้างบนขึ้นข้างบน
อ่าฮะ
ไม่อยากลงไปอ่ะ นี่ต้องต้อง
นะทำไมก่อน ก่อนก่อนเอาดิมันจะไอ้เจ๊สมึงอะ โอ้โหมันอันนี้แล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้กูมองทะลุด้านล่างได้ต้อง
ใช่เหรอ
เราดิเออกูมองเห็นด้านล่างเลยกูเห็นปืนมันโผล่ใช่ มันมองแบบมันต้องไปมองขอบๆหรือมึงจะเห็นปืนมันโผล่เว้ย
อยาก เป็นนั้นได้ป่าวะ
อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะบนสุดท้ายแล้วนี่ ลงมา
ดูมันดิเฮียอันนี้เต็มที่เลย มันการเต็มที่เลยว่ะก่อน
เฮ้ย
ใครมีคูณหนึ่งบ้างใครมีคูณหนึ่งบ้าง
ไอ้เฮียของกูหมดอ่ะมี
กูใช้คุณทองอ่ะ
heavy ไหม
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ไม่มีนะไม่น่ามี ไม่มีใครได้ heavy
เอาไงจะลงไปเมื่อไหร่บอก
มีระเบิดกันปะ
ไม่มีเลยว่ะ
มีอาร์สตา
กูมีวอยอ่ะมีแอนตี้อยู่อ่ะ
งั้นเดี๋ยวลงไปเปิดตรงไหนอ่ะ เปิดหาบังเกอร์ไหม
ถ้าบังเกอร์เล่นตรงนี้ได้อะ
แล้ว โอ้โหตอนนั้นโดนวงก่อนมันเลยดิแต่วงก็ช้าแล้วแต่มัน กูต้องหาวิธีเอา decoy เข้าไปด้านในให้ได้ เอาป่ะกูสแกนป่ะ
หนุนมีนี่ไหมหนุนมีอันมีเคเบิลไหม
มีสามนัด
กี่นัดสองนัดไปนี่แล้วกัน
มึงสแกนเราอยู่เข้าไป ไปเลยก็ได้ป่ะ
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยสแกนหมดแล้ว
ทำมาทำไมวะ
โอ้มันวางป้อมปราการเลยเว้ย
ไม่เผื่อไว้ไง
เออ โอ้ไม่เล่นไรเหี้ยแบบนี้ มันจะเป็นกระสุน
โอ้ไม่โดน
โอ้เจ็บมาก
นัดสุดท้ายเอาละ
ฮ่าฮ่า
โอเคมันไม่โดนละกระสุนหมดละ
ฮ่า ไม่มีกระสุนแล้วนะกูอะ
ไม่มีเหมือนกัน
รอให้อะถ้ามันมาบอกกูด้วย
โอ้ไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
แตก
จะแตก
เหลือยี่สิบเหลือยี่สิบ ตัวล่างอ่ะ
ไปดิ ว้าวตรงนี้ก็ได้ <laughs> เฮ้ยตรงกูได้ยิงได้ด้วยเหี้ย
เอ้ยมันขึ้นมายังไงอ่ะ
วอยวอย
กูไม่ไม่กูโดดลงมา
โอ้โหกูอยากได้ชิวใหญ่เหลือเกินอ่ะ หมุนช่วยหน่อยตรงนี้ วัดสันเหลือยี่สิบ
อ้าวหมดแล้ว
ใครน้องท้องไม่รู้อ่ะโดนกูได้ไอ้สัตว์
โอ้ยอยา
ไอ้ ใครใครน้องท้องไม่รู้อ่ะจะกูเล่นแล้วไอ้สัตว์
หมดแล้ว <laughs> โย
You are the Apex Champions.
่ เอ้ยมีสองคนเองเหรอ
ทำไมกูเต้นต่อไม่ได้
ไอ้กูงงไอ้ตี้ตอนแรกไอ้เหี้ย
damage แล้วน่ารักจังเลย assist กูเยอะมาก
มัน